รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ผู้นำเสนอ นางสาวอรวรรณ แพงภูงา ตำแหน่งครู โรงเรียนรัตนบุรี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เรื่อง รายงานการศึกษาค้นคว้าของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มร่วมมือแบบแฟลตผ่านการสอนแบบผสมผสานรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้น ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในฐานะครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนรัตนบุรี สนใจที่จะศึกษาค้นคว้าการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้น โดยใช้ชุดกิจกรรมเรื่อง รายงานการศึกษาค้นคว้า ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยแก้ปัญหานักเรียนที่ขาดทักษะกระบวนการทำงาน ทำงานไม่เป็นขั้นตอน ไม่มีการวางแผนงาน เพราะกระบวนการเรียนรู้เริ่มต้นด้วยการให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับรายงานการศึกษาค้นคว้า ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้รับทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติที่ดีต่อการเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามที่หลักสูตรต้องการ และเป็นแนวทางในการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้นให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน ข้อ 1 เพื่อสร้างรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งเสริมการพัฒนาทักษะการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้นให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ข้อ 2 เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพทั้งด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอเนกประสงค์ในการเรียน ข้อ 3 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้น เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนรัตนบุรี เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จากการดำเนินงานการพัฒนาชุดการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้น ได้ใช้หลักการของงานคุณภาพ โดยใช้กระบ หลักการ PDCA เป็นตัวขับเคลื่อนและกระบวนการทำงาน ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนการวางแผน P Plan ข้อ 1 ศึกษาสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ภาษาไทยตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อวิเคราะห์เนื้อหาและจุดมุ่งหมาย ข้อ 2 ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับหลักการและวิธีการสร้างชุดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางในการจัดหาและชุดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้น 3. สร้างชุดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้น ข้อ 4 ผู้เรียนและผู้สอนร่วมกันสำรวจแนวคิดหลักในการจัดทำผลงานและนวัตกรรม เพื่อนำไปสู่การกำหนดหัวข้อองค์ความรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีความสนใจร่วมกัน ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนการลงมือปฏิบัติ 1. ข้อ 1 จัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าเบื้องต้นเป็นสื่อการเรียนรู้ ข้อ 2 สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้อ 3 ประเมินผลทักษะตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านของผู้เรียนทุกวัน เพื่อทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ข้อ 4 ส่งเสริมนักเรียนเก่งและซ่อมเสริมนักเรียนอ่อนให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาจนเต็มศักยภาพ ขั้นตรวจสอบและการประเมินผล เช็ค ข้อ 1 ตรวจสอบและประเมินผลในระหว่างปฏิบัติกิจกรรม โดยการทดสอบและกิจกรรมการทำงานกลุ่มของนักเรียนรายบุคคล ในระหว่างการเรียนในแต่ละวัน นำผลที่ได้ไปพัฒนาหรือแก้ไขข้อบกพร่องของผู้เรียน ข้อ 2 ตรวจสอบและประเมินผลเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติกิจกรรม โดยการทดสอบและประเมินทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียน เมื่อสิ้นภาค ขั้นต่อมานะคะก็คือขั้นนำไปใช้ นำผลที่ได้จากข้อ 3 เป็นแนวทางในการพัฒนาการด้านการอ่านภาษาไทยของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้ข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนในรายวิชาและในภาคเรียนต่อไป ผลของการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ภายหลังจากการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดกิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือสแตปเรื่องรายงานการศึกษาค้นคว้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 40 คน มีทักษะกระบวนการเรียนรู้ในการทำงานอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็น80%ของนักเรียนทั้งหมด 2. ภายหลังจากการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดกิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้แบบกลุ่ม แบบร่วมมือ หรือ STAT เรื่องรายงานการค้นคว้านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 40 คน มีคะแนนการประเมินการคิดอย่างมีวิจารณญาณอยู่ในระดับดีมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 80 ของนักเรียนทั้งหมด ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผลที่เกิดจากสถานศึกษา โรงเรียนมีคุณภาพด้านการจัดการศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาไทยของนักเรียนมีสูงขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ ข้อ 1 ผู้บริหารให้การสนับสนุนงบประมาณส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาทักษะด้านการใช้สื่อเทคโนโลยี 2. นักเรียนมีแหล่งการเรียนรู้ และสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้ แสวงหาความรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย ปัจจัยบทเรียนที่ได้รับ นักเรียนสามารถค้นพบความรู้หรือแนวทางแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องด้วยตนเอง โดยใช้การเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ STAT 2. ผู้เรียนทราบวิธีการค้นคว้าและคัดเลือกข้อมูล หรือองค์ความรู้ได้อย่างถูกต้องอย่างเป็นระบบ การเผยแพร่การยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 1. กิจกรรมการประกวดหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 2. กิจกรรมการประกวดหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 3. กิจกรรมการประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่านระดับชั้นมัธยมปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมการประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศลำดับที่ 1